สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเสียงตามสายค่ะ และในวันนี้คุณครูมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากนักเรียนค่ะ ค่ะ การที่เราอยู่ในสังคมนั้นนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ก็จะเจอผู้คนมากมาย แตกต่างทางด้านความคิด รวมไปถึงพฤติกรรมต่างๆ เช่นกันนะคะ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีการปรับตัวค่ะ เพื่อที่เราจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีในเรื่องของทัศนคตินะคะ มาฝากด้วยค่ะ ซึ่งเป็นทัศนคติที่แอบแฝงอยู่ในสังคมของเรานี่แหละค่ะ จนแพร่หลายไปนะคะ จนบางครั้งกระจายไปทุกหย่อมหญ้าค่ะ ทำให้สังคมของเราเนี่ย มีความคิดในเรื่องของการปฏิวัติความคิดนะคะ ซึ่งอยากให้มันสืบทอดต่อๆไปนะคะ มีความคิดอะไรบ้างนั้นที่จะต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปทราบพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เลิกคิดนะคะว่าที่เขายังทำเลยแล้วทำไมเราถึงจะทำบ้างไม่ได้ล่ะ อย่างเช่นในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ สังเกตว่าเราไปทานอาหารบางที่นะคะ เราจะต้องเก็บภาชนะเองใช่ไหมคะ บางคนก็จะไม่เก็บ ทานเสร็จก็จะวางไว้ตรงนั้นนะคะ ค่ะ รวมไปถึงการยืนรอรถ ประจำทางนะคะ สังเกตว่าบางคนจะยืนรอนอกป้ายนะคะ ค่ะ บางเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ก็ไม่ควรจะทำตามอย่างค่ะ การทำดีนั้นมันลำบากนะคะ กว่าการทำไม่ดีอยู่แล้ว อย่างเช่นการไม่นำจานไปเก็บก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สบาย รวมไปถึงการยืนรอรถประจำทางก่อนถึงป้าย นอกป้ายนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ขึ้นรถก่อนคนอื่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเรื่องแค่นี้เรายังละเลยต่อระเบียบที่วางไว้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะนิสัยที่ผิดกฎค่ะ ต่อไปก็อาจจะติดเป็นนิสัยได้ และในขณะเดียวกันถ้ามีคนอื่นเขาปฏิบัติกันตามระเบียบอยู่แล้ว เท่ากับว่าเรากำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่นั่นเองนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการแก้แค้นค่ะ ถ้าต่างฝ่ายต่างมีแต่ความคิดที่ว่าเขาทำไม่ดีกับเรา เราก็ควรที่จะทำกลับไปนะคะ เมื่อมีการโต้ตอบกันไปมาแบบนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นการยื่นสิ่งร้ายๆต่อกันนั่นเองค่ะ ก็จะไม่สิ้นสุดนะคะ ลองหยุดนะคะ ลองหยุดที่จะตอบสิ่งร้ายกลับไปนะคะ ใครๆเขาก็ผิดระเบียบกัน เราจะผิดระเบียบบ้างไม่ได้หรอ ความคิดแบบนี้มาเปลี่ยนกันดีกว่าค่ะ รวมไปถึงการฉวยโอกาสนะคะ คือคนฉลาดซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ การแอบแซงคิวลัดคิวคนอื่น รวมไปถึงการหนีเรียน แล้วก็การลอกข้อสอบนะคะ ความคิดที่ว่าคนเหล่านี้เก่งจังเลย ที่สามารถฉกฉวยโอกาสได้ ก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเช่นกันค่ะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ก็ไม่ควรที่จะรีบตักเสมอไปนะคะ ความเป็นจริงพวกเราต้องร่วมกันต่อต้านบุคคลที่ฉกฉวยโอกาสเหล่านี้ค่ะ อย่างน้อยๆก็ต้องไม่ไปหลงชื่นชมการกระทำหรืออยากเป็นทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ คนนั้นลอกข้อสอบเพื่อนได้เก่งจังเลย ความคิดแบบนี้ก็มาเปลี่ยนความคิดกันดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการทำความดีนะคะ ทำดีแต่อย่าเด่น เราอาจจะอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันกันตลอดเวลานะคะ มากเกินไป พอถึงเวลาที่จะต้องเสียสละเพื่อคนอื่นบ้าง กลับทำให้เกิดความลังเลใจค่ะ บวกกับความเชื่อที่ว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ก็กลายเป็นความเชื่อที่ติดตัวนะคะ ต่อต้านต่อความดีโดยปริยายค่ะ เป็นพฤติกรรมแปลกในสังคมที่คนน่ะกลัวทำความดีค่ะ กล้ากันเถอะค่ะ การทำสิ่งดีๆเนี่ยไม่ควรที่จะลังเลเลยนะคะ ทำดีไม่ต้องอายใคร ถ้าไม่อยากไม่อยากทำไม่อยากทำดี เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเขาจะหาว่าอยากเด่นนะคะ ความคิดแบบนี้ก็ควรที่จะเปลี่ยนเช่นกันค่ะ ทำดีได้ดีมีที่ไหน หลังจากที่เราได้ทำความดีกันแล้วนะคะ บางครั้งอาจจะเกิดความรู้สึกต่อไปว่า ทำไมเราทำดีแล้วไม่ได้ดีเลย เข้าใจอยู่ว่าการทำความดีนั้นมันยาก ต้องมีเจตนาที่ดีต่อคนอื่นก่อน ต้องออกแรงมากกว่าปกติ และส่วนใหญ่จะเป็นการเสียสละค่ะ ที่ตัวเองน่ะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่คุณครูคิดว่าความสุขที่เราได้จากการทำความดีนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราได้รับอะไร แต่ความสุขจะอยู่ที่เราได้ทำอะไรมากกว่าค่ะ ความสุข ความสุขสิ้นสุดเมื่อเราได้ทำไปแล้วนะคะ การที่จะได้รับผลประโยชน์ต่อมา ก็ถือเสียว่าเป็นโบนัสกันแล้วกันค่ะ ค่ะ ทำดีไม่ได้ดี ไม่ทำดีกว่า ความคิดแบบนี้ก็มาเปลี่ยนกันดีกว่านะคะ ค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะ อยากจะเป็นคนดีนะคะ ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ แล้วก็ควรที่จะยึดมั่นในเรื่องของความถูกต้องนะคะ และถ้าคนไหนที่อาจจะเผลอไปบ้าง ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียใหม่นะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีนะคะ ของสังคม แล้วก็จะทำให้สังคมของเรานั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ สำหรับสาระดีๆในวันนี้นะคะ หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ